กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวที่ชอบใส่หมวกสีแดงเข้มอมชมพูออกฟ้านิดๆอยู่ตลอดเวลา จนชาวบ้านพากันขนานนามเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดงเข้ม แค่นั้นแหละ เธอมีนิสัยชอบเก็บหอมรอมริบและแบ่งเงินใช้จ่ายออกเป็นส่วนๆ ตามคำสอนจากแม่ของเธอ ซึ่งถูกสอนโดยคุณยายมาอีกที และคุณยายก็ถูกสอนโดยคุณยายของคุณยายมาอีกที และคุณยายของคุณยายก็ถูกสอนโดยคุณยายของคุณยายของคุณยายมาอีกทีทำให้หนูน้อยหมวกแดงเข้มวางแผนการเงินไว้ตั้งแต่เด็กว่า เมื่อเธออายุ หกสิบ เธอจะต้องมีเงินเก็บมากพอที่จะทำให้เธอไม่ต้องทำงานเหนื่อยจนแก่ได้ สุดยอด ตอนนี้หนูน้อยหมวกแดงเข้มมีอายุครบ ยี่สิบ ปีแล้ว เธอมีความตั้งใจอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำ ทุกๆสิ้นเดือน เธอจะนำเงินไปฝากตู้เซฟธนาคารประจำหมู่บ้านในป่า ซึ่งต้องเจอกับผู้ดูแลตู้เซฟอย่างสหายหมาป่า หนูน้อยหมวกแดงเข้มยื่นเงินส่วนหนึ่งให้สหายหมาป่ารับไปฝากใส่ตู้เซฟในชื่อบัญชีของเธอ ก่อนที่สหายหมาป่าจะถามด้วยความสงสัยว่าทำไมรอบนี้ไม่ฝากเงินทั้งหมด หนูน้อยหมวกแดงเข้มตอบว่าเธอตั้งใจจะนำเงินอีกส่วนไปซื้อกองทุนรวม เปิ้ลตั้งใจจะนำเงินส่วนหนึ่งไปซื้อกองทุนรวมเจ้า โอ้โหหนูน้อยหมวกแดงเข้มเป็นสาวเหนือหรือเนี่ยน่ารักอ่ะแต่สหายหมาป่าไม่เห็นด้วย มันบอกว่า แปลว่าด้วยความเคารพนะครับ ฝากเงินที่ตู้เซฟอย่างเดียวดีกว่า ถึงจะได้ดอกเบี้ยตอบแทนเล็กน้อย แต่มีความมั่นคง และถอนออกมาเมื่อไหร่ก็ได้อย่างสะดวกครับ คำพูดของสหายหมาป่าทำให้หนูน้อยหมวกแดงเข้มเริ่มมีความลังเล เธอจึงบอกว่าขอไปปรึกษาคุณยายที่เป็นคนแนะนำเธอก่อน เปิ้ลขอไปปรึกษาคุณยายก่อนนะเจ้า มาได้เจ้า เรื่องเงินเรื่องทองนี่เฮาต้องใส่ใจเจ้า โอ้ยมันคุยกันรู้เรื่องได้ไงวะเนี่ย เท่านั้นเองหนูน้อยหมวกแดงเข้มก็เดินจากไป แต่สหายหมาป่าไม่ยอมแพ้ มันคิดแผนที่จะเปลี่ยนใจหนูน้อยหมวกแดงเข้มให้ได้ จึงรีบใช้เส้นทางลัดบุกไปยังบ้านคุณยาย จัดการซ่อนคุณยายตัวจริงและปลอมตัวเพื่อดักรออยู่ที่นั่น ทันทีที่หนูน้อยหมวกแดงเข้มเดินทางไปถึงบ้านคุณยาย ก็ได้เจอกับสหายหมาป่าที่ปลอมตัวเป็นคุณยายมาโน้มน้าวให้นำเงินกลับไปฝากตู้เซฟธนาคารประจำหมู่บ้านทั้งหมด แต่หนูน้อยหมวกแดงเข้มบอกว่าอาทิตย์ก่อนคุณยายยังอวดเรื่องผลตอบแทนจากกองทุนรวมที่ทำให้รวยมาจนถึงทุกวันนี้อยู่เลย ไหนจะเรื่องข้อดีที่ยายเชิดชูว่าเริ่มต้นด้วยเงินจำนวนน้อยก็ยังได้ แค่รอนำเงินไปลงทุน และมอบหมายให้มืออาชีพอย่างบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนคอยบริหาร และรอรับผลตอบแทนจากเงินปันผลอย่างสบายๆข้าเจ้างงเจ้าอย่าไหนมากับคำอู้กันจีเนี่ยจนหนูน้อยหมวกแดงเข้มเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของร่างกายคุณยาย ทั้งหู จมูก ขนเต็มตัว และที่น่าตกใจที่สุด คือมีหางโผล่ออกมา ซึ่งสหายหมาป่าก็โกหกว่ายายไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีมา มันทำศัลยกรรมอะไรวะเนี่ย แต่หนูน้อยหมวกแดงเข้มไม่เชื่อ เธอจึงหลอกถามว่าคุณยายซื้อกองทุนรวมผ่านหน่วยงานไหน ซึ่งเธอรู้คำตอบอยู่แล้ว และแน่นอนสหายหมาป่าตอบไม่ถูกตามความจริง หนูน้อยหมวกแดงเข้มจึงรู้ว่าคู่สนทนาไม่ใช่คุณยายของเธอแน่ๆ จึงจัดการกระชากวิกผมออกด้วยความเร็วแสง โอไมวะโมชินเดรุ นานิ ก่อนที่หนูน้อยหมวกแดงเข้มจะเฉลยว่ายายของเธอซื้อกองทุนรวมผ่าน WealthMagik ต่างหาก พักชมโฆษณา สหายหมาป่าเองก็ยอมรับสารภาพว่ามันปลอมตัวมาเพื่อโน้มน้าวเธอให้ฝากเงินใส่ตู้เซฟธนาคารทั้งหมด ก่อนจะพาไปหาคุณยายที่ยังนอนหลับอยู่ในห้องเก็บของอย่างไม่รู้เรื่อง ทั้งสามร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน โดยที่หนูน้อยหมวกแดงเข้มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เพิ่งเกิดขึ้นให้คุณยายฟังอย่างสนุกสนาน